ครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับ ช่างปลายเนาะ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ เปิดเบาะเวฟ ร้อยสิบ ไอ นะครับ ซึ่งแบบว่าอาจจะลืมกุญแจไว้ใต้เบาะหรือว่ากุญแจหาย หรือว่าการที่จะเปลี่ยนเบ้าเนาะ ส่วนตัวของผมอันนี้กุญแจหายเนาะ วิธีการแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเนาะถอดพวกน็อตอันเนี้ยตามเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองมันจะอยู่อยู่ข้างในนะฮะ มันจะอยู่ข้างในนี้หนึ่งสองฝั่งนี้นะอ่าออกให้ให้เป็นงี้ แล้วส่วนตัวเนี้ย บางคนจะสงสัยมันอาจจะปิดอยู่นะครับ อันนี้ผมอันนี้ผมทำไปแล้วรอบหนึ่งเนาะนี่มันจะปิดอยู่งี้ แบบเนียนๆเลย ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆแบบ หาอะไรก็ได้นะครับแงะ จะแงะข้างนี้หรือว่า หรือว่าแงะข้างนี้ก็ได้นะครับ แบบให้มันมีรูหน่อย แล้วผมก็จะใช้ไขควงแบน พยายามแบบว่า งัดข้างๆนี่นะครับ มันจะมันจะแนบมากๆนะครับ หรือว่าผมจะใช้ไขควงแบนทำนี้ก็ได้นี่ผมจะทำงี้ ใช้แบนอันเนี้ย งัดมาปุ๊บเนี่ย แล้ว มันก็จะมีแบบว่าเนียนนะครับ แบบมันจะชิดกับประกบกันนี้เลยนะ เอ๊บเนี่ยมันจะอยู่งี้ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่า นี่นะครับ แบบนี้ อ่า นี่ เนี่ยผมก็จะพยายามงัดนะครับ ไขควงแบนก็ได้ นี่ผมจะงัดงี้ ผมจะงัดแล้วก็เปิด เพื่อนๆเห็นตัวในไหม ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ ผมจะเนี่ยเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมมันจะเนียนมากเลยนี่นี่เห็นไหม มันจะเป็นฝาปิดอยู่อย่างนี้ ผมก็จะงัด งัดไว้นะครับ แล้วผมก็จะ หาอะไรมางัดแทนทำให้รูมันกว้างขึ้นเนาะ อ่า นี่ ผมจะผมจะงัดทำรูไว้อย่างนี้เลยง่าย แล้วผมจะใช้ไขควงนี้นะครับ อันนี้ผมมี อันนี้อยู่ สอดเข้าไป จริงๆเพื่อนๆจะเอาไฟส่องก่อนก็ได้นะ นี่นะครับ ผมก็แค่จะพยายาม แบบว่าเกี่ยว เกี่ยวแบบอย่างนี้นะครับ ถ้าใครเอาไฟมาส่องก่อนก็จะเห็นชัดกว่านะ นี่ได้แล้วครับเห็นไหม นี่ได้แล้วเบาะเปิดออกแล้วนะครับนี่นี่ผมใส่แล็กไว้นะ ง่ายๆเลย ทวนอีกรอบนะครับก็คือ แหย่ตรงนี้เพื่อเปิดเพื่อเราทำไงก็ได้นะครับให้เราเปิดฝาที่มันเนี่ยตัวนี้ให้ได้ก่อน ไม่รู้เพื่อนๆเห็นกันไหม เนี่ย เปิดฝาตัวเนี้ย เดี๋ยวนะ นี่เราทำไงก็ได้นะครับ ให้เราเปิดแบบในเนี้ย นี่ตัวนี้นะที่ผมเนี่ยนี่นี่ตัวข้างในเนี้ย ที่มันแนบกันอยู่เนี่ยออกมาให้ได้ก่อน แล้วค่อยเอาเอาลวดงอหรืออะไรงอเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วพยายามแบบ ดึงหรือแบบดันเงี้ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บให้มันออกเนาะ แค่นี้ครับ วิธีการปลดล็อก ใต้เบาะนะครับอันนี้รถโดนขโมยมา รถโดนขโมยไปนะครับแล้วก็โจรก็ทิ้งรถไว้แต่ไม่ได้ทิ้งกุญแจไว้นะครับ ก็วิธีการงัดเวฟสิบ ไอ นะครับขอบคุณครับ